สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IT around U ครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ inbox มาคุยกับอาจารย์นะครับว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไง เราต้องการที่จะหาผลรวม หาคำตอบของคอลัมน์คอลัมน์หนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าจะใช้วิธีการไหน วันนี้มีคำตอบครับ เราจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า sum เพื่อการการเพื่อเป็นการหาผลรวมนะครับ ของจำนวนหรือว่าคอลัมน์ที่เราต้องการครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ หากท่านใดอยากจะสนับสนุนช่อง ก็สามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks ได้ขอบคุณมากครับ เรามาลุยกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ อาจารย์อยากจะอธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับว่าในตัว Mobile App ของเราตอนนี้จะมีอยู่ สอง ตารางด้วยกันนะครับ ตารางแรกนะครับเป็นตารางที่ชื่อว่า Company Data นะครับ ก็จะเป็นเห็นข้อมูลแบบนี้ครับนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ เราก็เห็นว่าตรงนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ สาม คอลัมน์นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เปิดดูโครงสร้างให้ดูนะครับ นี่คือตาราง Company Data นะครับ จะมีทั้งหมด สาม คอลัมน์ด้วยกันนะครับ เป็นข้อมูลของบริษัทบริษัทหนึ่งก็มีรหัสบริษัทครับ ชื่อบริษัทครับ แล้วก็รูปโลโก้ของบริษัทนะครับ ทุกอย่างเป็นการสมมุติขึ้นมาทั้งสิ้นนะครับ คราวนี้ก็มาอีกตารางหนึ่งครับ ตารางที่ชื่อว่า Branch นะครับ ตาราง Branch นะครับถ้าเราขยายนะ เราก็จะเห็นได้ว่าในตารางนี้ก็จะมีอยู่ สี่ คอลัมน์ด้วยกันครับโค้ด ชื่อพนักงาน branch สาขาที่เขาประจำอยู่นะครับ แล้วก็เงินเดือนที่เขาได้รับนะครับ เมื่อเราคลิกที่ตัว view ด้านล่าง คลิกเราก็จะเห็นว่าก็จะมีข้อมูลนะครับ เป็นการสมมติชื่อคนเป็น A B C D E F ไปจนถึง J ครับ แล้วก็เขาก็จะมีโค้ดพนักงานลำดับประมาณนี้นะครับ แล้วก็พนักงานแต่ละคนก็จะอยู่ประจำสาขาแตกต่างกันออกไปครับ แต่ละคนก็จะมีเงินเดือนตามนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสมมุติขึ้นมาทั้งสิ้นนะครับ ลองกลับไปดูที่ Google Sheet ของเรานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จุดประสงค์ของเราในการเรียนรู้การใช้ฟังก์ชัน sum เนี่ยก็คือเราต้องการหาผลรวมนะครับ เช่น อยากดูว่าเอ๊ะเงินเดือนของทุกคนอยู่ในบริษัทเนี่ยเมื่อเอามารวมกันแล้วจะได้เป็นมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ให้แอปไปคำนวณและดึงค่าออกมาให้ หรือเราอาจจะมีการใส่เงื่อนไขครับ เพื่อดึงเงินเดือนออกมาเฉพาะบางสาขา หรือเงื่อนไขต่างๆ เขาสามารถทำได้อย่างไร เรามาลุยกันเลยนะ น่าสนใจมากครับ กลับมาที่แท็บของ Mobile App ของเรานะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มเลยนะ ขอย่อตัวตาราง Branch ลงนะครับ มาคลิกที่ตัว Company Data อ่านะครับมันมีคอลัมน์จริงอยู่แค่ สาม คอลัมน์เองนะครับนะอ่าขอกลับมาที่ตัว Company Data ครับ เดี๋ยวอาจารย์จะ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วมันจะแสดงว่า เงินเดือนรวมของทั้งหมดคือเท่าไหร่นะครับ เราจะให้มันโชว์อยู่ด้านล่างนี้ ซึ่งมันไม่มีคอลัมน์ข้อมูลอยู่จริง ดังนั้นเนี่ยเราเลยต้องสร้าง คอลัมน์เสมือนขึ้นมาครับ เพื่อที่จะเอาคำตอบของการที่เราคำนวณออกมาให้ โดยใช้ฟังก์ชัน sum นั้นมาแสดงในคอลัมน์เสมือนนั่นเองครับโอเคครับ เรามาลุยกันเลยนะ เราก็จะคลิกที่ add visual column นะครับ คลิกเสร็จปุ๊บ เราก็ตั้งตั้งชื่อคอลัมน์นะครับ เป็น เงินเดือน ตั้งว่า เงินเดือน รวมทั้งหมด นี่แบบนี้เลยนะครับนะ เราต้องการดึงค่า ของเงินเดือนรวมทั้งหมดของพนักงานทุกคนในบริษัทออกมาทุกๆ สาขาเลยนะครับ จากนั้นเราตั้งชื่อคอลัมน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราคลิกที่ Add Formula นะครับ ตรงเครื่องหมายเท่ากับนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นเราทำการใส่สูตรนะครับ โดยเริ่มต้นด้วยฟังก์ชัน sum ก่อนเลยนะครับ เปิดและปิดฟังก์ชันไว้รอเลยแบบนี้นะครับ คราวนี้เราจะรวมอะไรนะครับ เราก็กลับเข้ามาในตัว วงเล็บตรงนี้นะครับนะ เดี๋ยวนี้ตัว AppSheet ก็จะง่ายครับ สามารถให้เราเลือกการใช้ example ในแต่ละหมวดหมู่ตรงนี้ได้เลย หรือเราจะใช้ Data Explorer ตรงนี้เราก็จะเห็น ตารางข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ ก็สะดวกไปคนละแบบนะครับ อาจารย์ขออยู่ที่ Data Explorer นะครับ จากนั้นจะบอกว่าต้องการที่จะดู เงินเดือนนะครับ เงินเดือนทั้งหมดเลยต้องการ sum นะครับ จากตาราง branch นะครับ เงินเดือน เงินเดือนนะครับนะ เราก็ insert เข้ามา แบบนี้ครับ เสร็จง่ายและถูกต้องนะครับ ขอขยายให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อธิบายแบบนี้ครับ ฟังก์ชัน sum นะครับ โดยจะเป็นการหาผลรวมของตาราง branch นะครับ โดยไปเอาผลรวมของเงินเดือนคอลัมน์นะครับ คอลัมน์เงินเดือนนะ ของทุกๆคนเนี่ย มันก็จะ sum ออกมาให้เรานะครับ แบบนี้เลยนะอ่าอันนี้เป็นความหมายของการใช้ sum นะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ อ่าโอเคครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วนะว่าเราใช้ sum แบบนี้นะครับ ในการรวมเงินเดือนของทุกๆคนจากตาราง branch นะครับ จากนั้นครับสังเกตนะเครื่องหมายถูกเกิดขึ้นมาตรงนี้และเป็นวงกลมสีเขียวแสดงว่าทุกอย่างถูกต้องครับ เมื่อเราใส่ตรงนี้ใส่สูตรครบแล้วนะครับ กดปุ่ม Save ครับ กดปุ่ม Done อีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็มากดปุ่ม Save Application ของเราครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นตอนนี้นะ จะสังเกตว่าจะมีคอลัมน์ อ่าที่เป็น อ่า virtual column ปรากฏขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการใส่สูตรของการ sum ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับนะอ่าเป็นคอลัมน์เสมือนนะครับ ไม่มีการเก็บในตารางจริงนะครับนะ เป็นแค่การ display ค่าออกมาโชว์นะครับอ่าเห็นไหมครับมาละ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะ อ่าออกมาที่ตาราง Company Data ก่อน แล้วคลิกเข้าไปดู Data ข้างในครับ เราก็จะเห็นเห็นไหมครับ คอลัมน์ที่ชื่อว่าเงินเดือนรวมทั้งหมดอ่าซึ่งตรงกับคอลัมน์ name ที่เป็น virtual ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ นั่นคือยอดรวมของทุกๆคนครับ ได้ สามแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็จะได้ตรงนี้ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง sum ดูนะ ลองปุ๊บคลุมแล้วก็ลอง sum ดู โอเคนะครับ แล้วก็ลองดูถูกต้องนะครับ ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง ขออนุญาตลบนะครับ อ่า โอเค อันนี้เป็นการใช้ sum แบบง่ายๆนะครับ ให้เราเข้าใจการทำงานของตัวระบบตรงนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราหาคำตอบต่อนะครับนะ เราจะ สร้างเป็น virtual column ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ คลิกครับ เงินเดือน รวม เฉพาะ พิษณุโลกต้องการดูเฉพาะสาขาพิษณุโลกครับนะครับเราก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับนะ อ่าโอเค ใส่สูตรเหมือนเดิมครับ เริ่มด้วย sum เปิดปิดวงเล็บครับ แล้วก็เข้ามาในวงเล็บนะ แล้วเราก็จะอ่าตรงนี้อาจจะ advance ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เราจะต้องใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า select เพื่อเป็นการเลือกข้อมูลตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งเคาะนะครับ จากนั้นครับ เราอยากดูอะไรล่ะนะครับ เราอยากดูจากตาราง branch ใช่ไหมครับ เงินเดือนนะครับ เงินเดือนนะ คอลัมน์เงินเดือนนะครับ เราก็ insert เข้ามา คลิกหนึ่งทีครับ อ่า แบบนี้นะครับ จากนั้นครับ เรากลับเข้ามานะ เอา cursor กลับเข้ามาในตัววงเล็บครับ อ่า ใส่คอมมาเข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็ จากนั้นนะครับ เราจะใส่เงื่อนไขนะครับ เราก็ใส่ได้เลยครับว่า อ่า เปิดก้ามปูนะครับ ปิดก้ามปูนะครับ เราจะดึงเอาชื่อ ชื่อคอลัมน์นี้ออกมานะครับ branch อ่า branch นะครับ มีค่าเท่ากับ อ่า เครื่องหมาย single quote ครับ พิษณุโลก แล้วก็เครื่องหมาย single quote ครับ ปิดนะครับ อ่า โอเค คราวนี้รอสักครู่นะครับ คราวนี้สิ่งที่เขาเตือนมานะครับเขาบอกว่า ตัว select เนี่ยนะครับ มันยังไม่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวลองไล่ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าอาจารย์ตกหล่นอะไรไป ทำไมมัน error สีแดง อ่าอ๋อโอเค อ่าอย่าลืมนะครับ เมื่อเราเลือกใช้ฟังก์ชันนะ ฟังก์ชันมันจะต้องมีวงเล็บ อ่านะครับ วงเล็บเปิดและมันก็ต้องมีวงเล็บปิด ตรงนี้ใส่วงเล็บปิดนะครับ เวลาเราไล่ error เราจะไล่แบบนี้นะ อ่าโอเค ตรงนี้ถูกต้องละ เวลาที่จะไล่ error ง่ายๆครับ เช่น เรามีวงเล็บเปิด หนึ่ง วงเล็บเปิด สอง นะครับ วงเล็บเปิดอันแรกเนี้ยนะครับ มันก็ต้องไปอันสุดท้ายเลยนะครับ มันจะเป็นคู่กันนะ อันนี้เป็นวงเล็บปิดของ sum อ่า และต่อมาครับ อันนี้เป็นวงเล็บเปิดของ select เราก็ไล่ถัดมานะครับ อันนี้ก็ต้องปิดของ select เมื่อมีเปิด สอง ก็ต้องมีปิด สอง นะครับ แบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับนะ อ่า โอเค ขยายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เข้าใจกันนะครับว่าตอนแรกเราหาภาพรวมก่อนใช้ฟังก์ชัน sum นะ ฟังก์ชัน sum เพื่อหาผลรวมที่อยู่ในวงเล็บของมันก็คือไป select นะครับ สิ่งที่อยากดูก็คืออาจากตารางนะ อันนี้เป็นชื่อตารางนะครับ ชื่อตาราง branch โดยไป sum ตัวเงินเดือนออกมา คอมมาตามด้วยเงื่อนไขครับ ก็คือ branch จะต้องเท่ากับพิษณุโลกครับ โอเคนะครับ อธิบายแบบนี้ เมื่อเราเข้าใจแล้ว มีเครื่องหมายถูกปรากฏขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะเซฟได้เลย แล้วก็กดปุ่ม Done อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการเซฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้องเขาน่าจะคำนวณเงินเดือนของพิษณุโลกออกมาให้เรา อ่า โอเคครับนะ อาจารย์กลับออกมาข้างนอกให้ดูอีกทีนึง มาที่ Company Data คลิกเข้าไปข้างในนะ เขาก็จะ Summary เงินเดือนของเฉพาะพนักงานที่ในสาขาพิษณุโลกครับ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ พิษณุโลกมี สาม คนนะครับ อันนี้ สองหมื่น กว่า อ่า แปดหมื่น อ่า รวมแบบนี้ก็เป็น แปดหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็ แปดหมื่นแปดพัน แล้วก็ตรงนี้บวกอีก เจ็ดหมื่น กว่า ก็น่าจะได้ประมาณ อ่า ตามสิ่งที่คำนวณออกมาได้อย่างถูกต้องนะครับนะ อ่า เห็นไหมครับ เราสามารถใส่เงื่อนไขเข้าไปได้ อ่า เพื่อหาคำตอบออกมาแบบนี้จำว่ามันก็เจ๋งดีนะนะครับ คราวนี้ครับ ไหนๆก็มาเล่นถึงตรงนี้ละ จารย์แถมให้อีกอันนึงนะครับ เพื่อเราจะได้มีไอเดียในการเอามาประยุกต์ใช้กับแอปพลิเคชันที่เรากำลังพัฒนานะครับ ในองค์กรหรือในบริษัทของเรานะครับ เราสร้าง virtual column ขึ้นมาอีกอันหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นการสร้างแบบว่าอาจารย์จะใช้เงื่อนไขที่มากกว่าหนึ่งเงื่อนไข เมื่อกี้นะครับ เราเห็นได้ว่ามันมีเพียงแค่เงื่อนไขเดียวถูกต้องไหมครับ หลายคนอยากสงสัยว่าอาจารย์ครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีมากกว่าสองเงื่อน เอ่อ มากกว่าหนึ่งเงื่อนไขเนี่ยจะทำอย่างไร มาดู มาดู สูตรตรงนี้นะครับ คลิกที่ virtual column ครับ อ่า ขอตั้งชื่อว่า เงินเดือน รวม สอง เงื่อนไข อ่า โอเคนะครับ เงื่อนไขจะคืออะไรไปดูกัน คลิกเข้ามานะครับ สร้างสูตรครับ sum เปิดปิดวงเล็บเลยนะครับ เพราะว่ากลัวลืมนะครับ อ่า นะ sum เสร็จปุ๊บ เราก็เข้ามาในวงเล็บ sum แล้วก็เลือกใช้ฟังก์ชัน select อีกครั้งหนึ่ง เว้นวรรค แล้วเราก็ อ่า เปิดปิดเลยนะครับ จะได้ไม่ลืมนะ เปิด สอง ปิด สอง ครับ เราอยากดูอะไรครับ เราอยากดูผลรวมของเงินเดือนของตาราง branch อีกเช่นกันนะครับนะ เงินเดือน insert เข้ามานะครับ อันนี้เป็นชื่อตารางนะ อันนี้เป็นชื่อคอลัมน์นะครับ จากนั้นยังไงต่อครับ เรามาที่หลังก้ามปู อ่า ตรงนี้เลยที่เคอร์เซอร์กำลังกระพริบอยู่นะครับ เราคอมมาครับ เงื่อนไขที่เราจะใส่เข้าไปเช่น อาจารย์อยากเอาแบบว่าเงื่อนไขสองเงื่อนไขนะ สมมุติว่าคนนั้นชื่อ B อ่า แล้วก็อยู่ในสาขา อ่า ชื่อ B หรือเงินเดือนที่อยู่ในใครทุกคนเลยที่อยู่ในสาขากรุงเทพ ดึงออกมาให้ดูหน่อยนะครับ ถ้าเงื่อนไขเราคือหรือนะ หรือเราต้องเริ่มด้วย or นะครับ เปิดปิดวงเล็บไว้รอเลยครับ จะได้ไม่พลาดนะ โอเค คราวนี้กลับเข้ามาในวงเล็บนะครับ เราก็เปรียบเทียบเลยครับ เมื่อ name นะครับ คอลัมน์ name แล้วก็ปิดนะ คอลัมน์ name มาจากไหน ก็คือคอลัมน์ตรง อ่า ตรงนี้ไงนะครับนะ คอลัมน์ name นะ เดี๋ยวเราจะยุ่งเกี่ยวกับคอลัมน์ name กับคอลัมน์ branch นะครับนะ โอเค กลับมาดูต่อครับ เมื่อก้ามปู คอลัมน์ name ปิดก้ามปูนะครับ เท่ากับเครื่องหมาย single quote ชื่อ B แล้วก็ปิดเครื่องหมาย single quote ครับ แล้วก็คอมมาครับ อันนี้จะตามด้วยเงื่อนไขที่สองนะ เปิดก้ามปูครับ branch ปิดก้ามปูนะครับ เมื่อคอลัมน์ชื่อ branch นะครับ เท่ากับเครื่องหมายคำพูดครับ single quote นะ กรุงเทพ แล้วก็ปิดแบบนี้ครับ รอสักครู่นะให้มันตรวจทาน อ้าว โอเคครับ ทุกอย่างถูกต้องนะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตขยายพวกเราดูชัดๆนะครับ อ่า sum นะครับ แล้วก็ select นะครับ select ต้องการดูอะไรครับ ต้องการดูในตาราง branch ต้องการดูเงินเดือนในตาราง branch นะครับ โดยมีเงื่อนไข or อ่า นะครับ or ตรง or เนี่ย มันก็จะเชื่อมสอง สองเงื่อนไข เงื่อนไขแรกคือตรงนี้ครับ ชื่อจะต้องชื่อว่า B หรืออีกเงื่อนไขหนึ่งครับ เป็นข้อมูลของ branch ของกรุงเทพนะครับนะ or จะมีอยู่สองเงื่อนไขนะครับนะ ฟืบ เงื่อนไขที่สองตรงนี้ครับ โอเค เมื่อทุกอย่างถูกต้องเราก็กด save ครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Done อีกทีนึง แล้วก็กดปุ่ม Save Application ของเราอีกหนึ่งรอบ รอสักครู่นะครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้องเนี่ย มันก็จะแสดงเป็นอีกคอลัมน์ที่ สาม มาแล้วครับ อ่า โอเคนะครับ นี่ก็คือเงินเดือนครับ ของสิ่งที่เรากำลังค้นหา โดยมีการระบุ สอง เงื่อนไขนั่นเองนะครับ คนนั้นจะต้องชื่อ B อ่า อาจารย์ขอไฮไลท์นะครับ ชื่อว่า B แล้วก็ branch ต้องเป็นกรุงเทพก็คือมันก็จะหยิบเอาตัวนี้ครับ อ่า เอาคอลัมน์นี้มาโชว์ตรงนี้ด้วย อ่า แล้วก็กรุงเทพอยู่ตรงไหนบ้าง กรุงเทพอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า มีตกหล่นไหม อ่า มันก็จะหยิบมาผลรวมนะครับ ก็คือทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ ครับ เอา สี่ สี่ โรนี้มาทำการบวกกันครับ มา sum กันก็จะได้คำตอบที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ โอเคครับ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะให้พวกเราได้เห็นถึงไอเดียนะครับในการใช้ฟังก์ชัน sum นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะ formula ตรงนี้แล้วเนี่ย เราสามารถเอาองค์ความรู้เนี่ยครับไปประยุกต์ใช้ในเรื่องอื่นๆได้เลยนะ จะดึงคำตอบนู้นนี่นั่นขึ้นมานะครับ โดยอาศัยพวกการสร้างพวก Visual Column เข้ามาช่วยด้วย ก็จะเป็นการดีมากๆเลยนะครับ อ่า โอเคครับ น่าจะเป็นประโยชน์เนาะ แล้วก็จะฝากขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับ ที่ติดตามมาถึงตอนท้ายนี้เลยนะครับ อย่างไรก็ตาม ใครที่เพิ่งมาใหม่ อาจารย์ฝากกด Subscribe กดไลค์ และแชร์ความรู้ดีๆให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติม อยากสอบถามอะไร ทิ้งไว้ที่ด้านล่างของวิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับ อาจารย์ยินดี ถ้ามีเวลาก็จะค่อยๆทยอยทำเป็นวิดีโอคลิปแนะนำให้ความรู้ทุกท่านไปนะครับ ท่านใดอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถที่จะกดปุ่ม Super Thanks เป็นรูปหัวใจได้ ขอบพระคุณอย่างมากครับ แล้วเรามาเจอกันในวิดีโอคลิปถัดไปนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ